เรามาภาวนาต้องควบคุมจิตใจของเรา จะมีอาการอะไรเกิดขึ้นมา มันก็รับรู้อย่าเพิ่งตีความว่าดีหรือไม่ดีต้องสังเกตดูมันเกิดจากอะไรแล้วมันอยู่ในจิตใจของเรามันจะมีผลอย่างไรบ้าง ก็บางสิ่งบางอย่างพอมันอะไรแปลกประหลาดเกิดขึ้นมาแล้วก็ชอบ บางครั้งก็กลัว ทั้งสองอย่าง มันข้ามขั้นตอน ขั้นตอนก็ต้องดูไว้ก่อนว่ามันดีจริงๆไหม หรือไม่ดีจริงๆไหม ต้องอดทนสักพักหนึ่ง เราจะได้รู้ ท่านจะบอกว่าก่อนที่จะภาวนาต้องทำใจของเราให้เหมือนแผ่นดิน แผ่นดินก็หนักแน่น มีอะไร ขยะอะไรเทลงไปมันก็ไม่ขยะแขยง มีน้ำหอมปล่อยลงมามันก็ไม่ฟูขึ้นมา มันก็อยู่ปกติของมันจิตใจของเราก็ต้องรักษาความปกติไว้ เราจะดูได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ดูได้ตลอด เราจึงจะพึ่งตัวเองได้